แม่งโดนซีไฟแม่งปิดระเบิดนะไอ้สัตว์ กันดู
ซื้อเลยกล้วยแม่งน่าเล่นดีว่ะ
User joined your channel.
กดวะ
นี่
วางแผนอยู่ก็
มีแผนด้วยเหรอ
ไม่แน่สิ เฮ้ยเดี๋ยวรวม B เฮ้ยเดี๋ยวรวม A อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเอาซีไฟมาแปะหมดได้นะเว้ย
บนหมดทีมไปเลย ปล่อยแท่นลงแม่งเลย ทำไหนอะ
เราลองถม A ทีเดียวปะล่ะ
Okay, let's go.
วัดใจไปเลย
ลงแท่นไปเลยนะ
แบบลงแบบวิ่งสุรุ่ยสุรุ่ยไปเลยอะแบบวิ่งมั่วๆไปแตกก็แตกหมดเลย เอาดิเอาดิเอาดิวิ่งเลยเฮ้ยโอ๊ย
Headshot.
เหี้ยจะตาย พยาบาล
ตัว
เห็นมาแค่นี้เราก็ชนะแล้ว
โอ้โดนหัว
Has been planted. Chain headshot.
ทำไมติด
บอดดี้แต่แค่นั้นแหละเนี่ยแหละแผนมีแค่นี้แหละ เอาละ
Okay, let's go.
มันเปิด
เปิดยาว
จบแล้ว
ได้อะ
เฮ้ยของเอของเอ
Headshot.
ของเอแต่บอกแล้ว
ตายบอกอยู่นะ
ระเบิด
ให้ใครตายบอกอยู่
หูฟังเทวดานี่หว่า เอ้า
ในบี
Chain headshot.
มาตอนไหนวะ
แตก อยู่บนใช่ปะ
เฮ้ยสามแยก
เนี่ยอยู่บนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
Chain headshot.
อยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หรอก
ตอแหล
All right, let's move out.
เอาแล้ว
ตอนแรกมันก็มีดีอยู่นะ
เอาดิ
มันสู้ไม่ได้ไง
ใจดูออกด้วยเอาดิเอาดิเอาดิ ยาวเฮ้ยเฮ้ยเสียงยาวมาตัวนึง ยาวมาว่ะขอรับบ้าน
เอาตาย
เฮ้ยยาวช่วยด้วยยาว
ดูให้ ไปดูบนบนให้ บนหนึ่งบน
ยาวขวายาวขวา เฮ้ยระเบิด
สามแยกหนึ่ง
มันเดโมมันเดโม
สามแยกรออยู่หนึ่งตัว
มันมีอีกตัวนึงมันมีอีกตัวนึงตัวดำอ่ะ ตายวะ
ตายวะ
อุ้ยสามแยกอยู่บนอยู่บน
ที่ผ่านแล้วเหลือสองคนเหรอตัวท้าย
อยู่บันไดสามแยก
บันไดสามแยกตกลงอยู่ไหน
อยู่บนอยู่บน
อยู่บน
มันจะไปบนเราแล้ว
อ๋อ
ครับโดดแท่นนะโดดแท่นละ
โดดแท่นไปแล้ว
กูเดินให้ได้ยินด้วยเอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วมาเด็ก
เจ็บอยู่นะ
แล้วมันเปิดมุมมองที่สามนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
ก็มันสู้ไม่ได้ไงครับก็ต้องเกรียน
All right, let's move out.
ก็ไม่ได้ก็เกรียนเอาดิ เกรียนไม่เกรียนไม่รู้ยิงขี้เลยตอนนี้
เกรียนแล้วอ่ะ
ตายศูนย์แล้วนะไอ้เหี้ยเจอ
โอ้ระเบิดระเบิด
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอก
อยู่บนอยู่บนอยู่บนสไนด์ สไนด์สไนด์แม่นเหรอตายตาย
เตือนแล้ว
เอาให้ตายสวย
ไว้เดี๋ยวเปิดบนให้
เฮ้ยบ้านใช่ไหม
บีบนตัวหนึ่งบีอยู่หลังแท่น
ไม่ทัน
อ๋ออยู่บนเหรอ
แยก
บนกับแท่นโอเค
บีบนกำลังจะไป
เดี๋ยวเก็บแท่นให้เด็กๆ
บีบนอยู่ตรง
ต้องนั่งหรอกพี่
เดี๋ยวยิงบนให้ก็ได้อุ้ย
โอ้โห
โอ้อูมามิเลยมึง
กระโดดอย่างนี้
ใช่เหรอ มาเด็กสแนปมาดูสแนปมาดูลองสแนปมาดู
Headshot.
นี่อะไรเอ่ยหัว
เอห้องเอในห้อง
แต่นี่อยู่
เฮ้ยหน้าเอ
หน้า
ห้องเอเหรอห้องเอเหรอ
หน้าห้องหน้าห้อง
อ๋อขึ้นบนละมั้งป่านเนี้ย
อยู่สามแยก
นี่ตรงนี้นี่
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
นี่มันยืนอยู่ตรงนี้เปล่าเนี่ย
แต่แย่มันมองด้านบน
มองอยู่เนี่ยมันมองอยู่มันเพื่อนดูอยู่
สามแยกพี่สามแยก
มันมองอยู่เหรอ
ใช่ใช่
มันไปขึ้นสามแยกแล้ว
ขึ้นตามมาแล้วมันยืนดูอยู่
ทำเป็นรู้ดีจัดให้เพื่อนดูให้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บักบักบักยิงได้เลยพี่อยู่ทางขวาขวาพี่อ่ะอยู่ตรงแพง
เป็นฟังเสียง ทาง ทางซ้ายซ้าย
ไหนวะ
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยตรงไหนกันแน่วะเนี่ย
บักอ่ะ
มึงหลอนสาย
นั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว เอาตู้โอ้เจ็บ
โอ้กูนี่เอา EXP ก่อนเลย
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เพิ่มเลือดแล้วไปแล้ว
เอา EXP ก่อน
Bomb has been planted.
อยู่ทางขวา
อยู่ขวา
ซ้าย
ไอ้ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายพี่อ่ะ เออ
ไอ้เหี้ย
เล่นโปรใส่กันอ่ะ
ไม่หรอกไอ้เหี้ย skill มันสู้เราไม่
โปรเว็บไหนวะเนี่ย
ได้ไง
Okay, let's go.
อืม
<laughs> จบนี่พอแล้วเขาว่างั้นน่ะ
ตัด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 
โอ้โหเหี้ย สัตว์
เกือบเสียชีวิต
ทางลาเซอร์
เอาออกห้องไปเลยดิ
เนี่ยมันอยู่ยาวหนึ่งอะอยู่ยาวหนึ่ง
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวไปต้อนรับเขานะ
อยู่ยาวหนึ่ง
เฮ้ยโดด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 แท่นไว้
ท่าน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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอามันเอามันเอามัน
อยู่แท่นอยู่แท่นหน้าเอ
เอาดิ
สามแยกสามแยก
เอาดิ เอาดิ
สามแยกแล้ว
เอาดิเอาดิออกหมดเลยเอาดิเอาดิ
สามแยก ขึ้นบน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 
ออกหมดเลย เอาดิวิ่งบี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 
บีบนอยู่บีบน
วางเลยวางเลยวางเลย
บีบนจะโดดแท่นมันจะโดดแท่นโดดแล้ว
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว
Headshot. Red team win.
งงดิกูยิงกำแพงโดนหัวได้ไงวะ
User disconnected from your channel.
ใครที่